ตำรวจที่มาพบกับท่านว่าเป็นตำรวจแท้หรือไม่แท้นะครับ สามารถจะนำข้อมูลต่างๆของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ครับตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับขอแนะนำแอปพลิเคชัน Police Care นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ท่านผบ.ตร.นะครับท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรท่านได้ทำเป็นนวัตกรรมใหม่มาเพื่อบริการประชาชนในทั่วประเทศนะครับสามารถจะนำข้อมูลต่างๆของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับมาใช้ในการสื่อสารกับประชาชนนะครับนำข้อมูลตำรวจกิจกรรมต่างๆที่ตำรวจทำข้อมูลกฎหมายเบื้องต้นสอบประวัติตำรวจที่มาพบกับท่านว่าเป็นตำรวจแท้หรือไม่แท้นะครับเป็นสแกมเมอร์ต่างๆมาหลอกลวงประชาชนท่านสามารถใช้แอปพลิเคชันในการทำงานได้ขอบคุณมากครับ
Police Care ตำรวจห่วงใยประชาชน โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วย 12 ฟีเจอร์หลักดังนี้ ค้นหาสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ฉัน ตรวจสอบตำรวจปลอม ตรวจสอบข้อมูลทางคดี ตรวจสอบใบสั่งจราจร เตรียมเอกสารแจ้งความ คู่มือประชาชน กฎหมายที่สำคัญ ข้อมูลเทศกาลต่างๆ เช่น บริการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ข้อมูลเส้นทางการจราจร สถานีบริการตำรวจทางหลวงที่ใกล้คุณ ข่าวสารเตือนภัยต่างๆ แจ้งอายัดบัญชี ดำเนินการอายัดผ่านธนาคารได้ด้วยตนเอง ชมเชยตำรวจทำดี ร่วมเป็นกำลังใจให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเยี่ยม ร้องเรียนตำรวจ แจ้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือปฏิบัติที่ไม่ชอบ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store Play Store Police Care ย่อโรงพักไว้ในมือถือของคุณ อย่ารอให้เกิดเรื่องก่อนค่อยโหลด สแกนเลยตอนนี้ค้นหา Police Care ใน App Store หรือ Play Store ของคุณ ให้เราดูแลคุณทุกที่ทุกเวลา มีไว้อุ่นใจกว่าแน่นอน